สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพระศิลป์ Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพระศิลป์ EP ที่ 73 วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอพระรูปหล่อองค์นี้นะครับ ครับสำหรับพระรูปหล่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม A นะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นพิมพ์นิยม A นะครับ คือ ตรงนี้นะครับจะมีเนื้อเกินอยู่นะครับเนี่ย จะมีเนื้อเกินนะครับ แล้วก็มือรองนั่งตรงนี้ จะไม่ค่อยติดชัดนะครับเนี่ยจะมีลักษณะแบบรูปหล่อองค์นี้นะครับ แต่ว่าพระองค์นี้นะครับที่จริงอ่ะพิมพ์นิยม A จะต้องมีเนื้อเกินตรงนี้อีก แต่ว่าองค์นี้ไม่มีนะครับ อาจจะเพราะว่าหล่อไม่ติดนะครับ แต่ผมต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ ว่าพระองค์ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยไม่ทันยุคที่หลวงพ่อเงินสร้างนะครับ เป็นพระทำใหม่พูดง่ายๆนะครับ เป็นพระทำใหม่นะครับ ถ้าในแง่ดีก็อาจจะเป็นพระแท้ทำใหม่นะครับ ออกวัดต่างๆนะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับ แต่ว่า ถ้าให้พูดกันตรงๆก็คือลักษณะชิ้นงานเนื้อหาแบบนี้เนื้อหาในลักษณะแบบนี้ โดยส่วนตัวของผมนะเป็นพระ ไม่แท้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ อันนี้อาจจะไปแทงใจดำเพื่อนๆบางท่านนะครับ ที่เล่นพระในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าอันนี้เป็นการพิจารณาพระเครื่องของผมเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆไม่เห็นด้วยนะครับ โปรดใช้ถ้อยคำที่สุภาพในการคอมเมนต์นะครับอย่าใช้ถ้อยคำที่หยาบคายนะครับ เพราะว่าผมต้องบอกว่าผมนำความจริงมาพูดนะครับ แล้วก็เจตนาของผมเนี่ยผมบอกในทุกๆคลิปไปแล้วนะครับ ว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาโจมตีนักเล่นพระกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ หรือว่า นักปลอมแปลงพระเครื่องนะครับ ผมแค่อยากจะทำให้ผู้เล่นมือใหม่นะครับ ที่อยากจะได้พระของหลวงพ่อเงินแท้ๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องทันหลวงพ่อเงินปลุกเสกหรอก อาจจะเป็นพระใหม่นะครับ ที่สร้างยุคหลังแต่ไม่ทันหลวงพ่อปลุกเสกแต่เป็นพระแท้ๆเนี่ยที่ผ่านวาระการปลุกเสกมาเนี่ย มาห้อยคอเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เจตนาในการทำคลิปรู้ทันพระเก๊ของผมนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าดราม่ากับผมมากนะครับ เอาจริงๆผมรำคาญนะครับ แล้วผมก็ไม่อยากจะบ่นทุกคลิปด้วย เพราะว่าผมคิดว่าเพื่อนๆที่เป็น FC เนี่ยเขาก็รำคาญนะ ครับสำหรับพระองค์เนี้ยผมดูไม่แท้นะ ผมดูไม่แท้นะในส่วนตัวของผม แต่อย่างที่บอกคือถ้าคิดในแง่ดีก็อาจจะเป็นพระแท้ทำใหม่ที่ออกวัดอื่นๆนะครับ ถ้าคิดในแง่ดีแบบนั้นนะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นพระไม่แท้นะครับ เพราะว่าเนื้อหาของพระเพื่อนๆจำไว้เลยนะ โลหะในลักษณะแบบนี้เป็นโลหะที่ไม่ทันยุคนะครับ ไม่ต้องพิมพ์มาว่า เกิดไม่ทันรู้ได้ยังไงนะครับ คืองานแบบนี้เต็มสนามพระเครื่องเกลื่อนเลยนะครับเพื่อนๆ องค์50 บาทเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยองค์เนี้ยผมก็ไปเช่ามา50 บาทนะ เนี่ยชิ้นงานเนี่ยไม่มีความเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆดูได้หลายจุดนะที่บอกว่าไม่เรียบร้อยนะครับตั้งแต่ฐานนะครับเพื่อนๆผมให้ดูนะฐานพระในลักษณะแบบนี้ ถามว่าในพระแท้เกิดขึ้นได้ไหมก็ได้แต่ว่าเท่าที่เห็นมา ในลักษณะของงานแท้เนี่ยเขาจะไม่ได้มีลักษณะที่ไม่เรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วนี่ก็เป็นเนื้อโลหะใหม่เลยนะไม่ใช่เนื้อโลหะเก่านะครับแต่ว่าคราบ เบ้าคราบฝุ่นคราบอะไรเนี่ยที่ติดอยู่ตามซอกเนี่ย อันนี้ก็มันแต่งกันได้นะมันแต่งกันได้ ไม่ใช่พระเก่านะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยไปเข้าใจว่า พระเนี่ยมีก้อนแร่นะครับ เนี่ยมีก้อนกรวดก้อนแร่ฝังอยู่ในเนื้อพระเพื่อนๆลองดูตรงนี้นะตรงชายสังคติ นะครับด้านหลังเนี่ยจุดตรงเนี้ยดำๆเนี่ยในหลุมนะครับ เนี่ยมันจะมีก้อน กรวดก้อนแร่อยู่นะครับ เนี่ยบางอันซึ่งต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าคือ เวลาเขาหล่อพระนะครับเขาจะเอาทรายผสมนะครับไอ้เม็ดทรายเนี่ยเวลาที่ พูดยังไงเดีย เวลาที่ทำหุ่นเทียนขึ้นมานะครับแล้วก็เขาเอาถ้าเป็นพระในยุคก่อนๆเนี่ยเขาจะใช้ดิน1ทรายไม่ใช่ ทราย1ดิน3ถ้าผมจำไม่ผิดนะทราย1ดิน3ในสมัยก่อนนะครับมาหุ้มหุ่นเทียนไว้นะครับพอหุ้มเสร็จนะครับเขาก็จะเผา ไฟเอาไปเผาไฟนะครับเพื่อที่จะ สำลอก เทียนออกมานะครับข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นโพรงนะครับพอเป็นโพรงเสร็จเขาก็จะหยอดโลหะลงไปแทนนะครับพอหยอดโลหะลงไปแทนเนี่ยเวลาที่ทุบเบ้าออกมานะครับพระก็จะกลายเป็นพระรูปหล่อแบบที่เราเห็นนะครับ อันนี้คือในโบราณเขาทำกันอย่างนั้นคือเอา ทรายผสมดินเหนียวนะครับมาหุ้มหุ่นเทียนไว้แล้วก็ทำการเผานะครับ เผาแม่พิมพ์เผาที่มาหุ้มน่ะเผาเพื่อที่จะสำลอกเทียนออกมานะครับเพื่อที่ด้านในมันจะเป็นโพรงๆพอเป็นโพรงๆเป็นรูปองค์พระเสร็จก็เอาโลหะใส่เข้าไปแทนนะครับก็จะพอทุบเบ้าออกมาก็จะกลายเป็นองค์พระแต่สมัยใหม่เนี่ยเขาจะใช้ปูนปลาสเตอร์นะครับปูนปลาสเตอร์3ผสมกับทราย1เหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นพระที่หล่อด้วย ดินหรือทรายหล่อด้วยดินหรือปูนปลาสเตอร์นะครับ มันก็มีกรวดได้มันเป็นปกตินะครับ เนี่ยมันมีกรวดได้นะครับ ทีเนี้ย ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าพระโบราณเนี่ยพระโบราณที่ยุคหลวงพ่อเงินปลุกเสกเนี่ยมันไม่มีปูนปลาสเตอร์เนาะในยุคนั้นอ่ะ มันไม่น่ามีอ่ะเพื่อนๆนะปูนปลาสเตอร์ทีเนี้ยเวลาที่เขาสร้างเขาจะใช้ดินเหนียวผสมทรายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอดินเนี่ย ก็มีสิทธิ์เป็นพระแท้แต่ผมต้องบอกอย่างนี้พระปลอมบางเกตเขาก็ใช้ดินเหนียวผสมทรายทำเหมือนกันนะครับแทนที่จะใช้ปูนปลาสเตอร์ที่เป็นวัสดุสมัยใหม่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเพื่อที่จะหลอกผู้เล่นนะครับหลอกผู้เล่นให้หลงเชื่อนะครับ ว่า เป็นการหล่อแบบโบราณนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะซึ่งในการพิจารณานะครับเวลาที่เจอพระนะครับที่เป็นดินนะครับดินติดตามซอกเนี่ย หนึ่งดูก่อนว่าเป็นดินที่เพิ่งมาโปะทีหลังหรือเป็นดินที่เกิดจากการหล่อถ้าเป็นดินที่เกิดจากการหล่อ ก็มีโอกาสแท้แต่ว่าต้องไปดูจุดอื่นๆจุดอื่นๆต้องแท้ด้วยถ้าจุดอื่นๆไม่แท้แปลว่าเป็นพระเก๊ทำใหม่ที่ใช้ดินเหนียว ในการสร้างนะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตนะซึ่งผมให้ดูไว้เลยว่าพระในลักษณะแบบนี้นะครับชิ้นงานขาดความเรียบร้อยดูตรงฐานก็ได้ฐานของพระเก๊เนี่ยเขาจะลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เนี่ย มันจะเป็นแบบเนี้ย นะครับ ถามว่าไอ้จุดตรงเนี้ยมันเกิดจากอะไร นะครับเนี่ยไอ้รอยย่นตรงเนี้ย มันเกิดจากอะไรเกิดจากเวลาที่ นักปลอมแปลงพระนะครับเขาทำการ ทำหุ่นเทียนขึ้นมานะครับทำหุ่นเทียนขึ้นมาแล้ว เขาเนี่ยจะเอาหุ่นเทียนหลายๆหลายๆตัวนะครับไปติดเป็นช่อก่อนที่จะ ลงดินเหนียวหรือลงปูนก็ตามนะครับเขาจะเอาพระเนี่ย ไปทำตรงนี้ให้มันร้อนนะเอาหุ่นเทียนไปทำตรงนี้ให้มันร้อนนะครับเพื่อที่จะเอาช่อเนี่ยช่อชนวนนะครับมาติดนะครับซึ่งเวลาที่ทำให้ร้อนเชิงช่างก็แล้วแต่ช่างแต่ละคนนะครับเอาไฟแช็กลน หรือว่าจุดตะเกียงแล้วเอาใต้ฐานไปลนบนเปลวไฟหรือจะ ให้เหล็กร้อนๆนะครับแล้วก็เอาพระไปทำอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้ตรงเนี้ยมันเทียนมันเหลวๆอ่ะ พอเหลวๆร้อนๆเสร็จก็เอาหุ่นเทียนที่เป็นแท่งเทียนเหมือนกันมาประสาน นะครับ ทีเนี้ยเวลาที่เขาลนอย่างเงี้ยเนี่ยลนอย่างเงี้ยลนลนลนอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะ เป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลูกคลื่นอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะเป็นปิ้นๆลูกคลื่นอย่างเงี้ย เนี่ยทำอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปิ้นๆลูกคลื่นขึ้นมาเพราะเทียนด้านล่างมันละลายไงก่อนที่เขาจะติดช่อลงไปนะครับ แล้วเสร็จแล้วพอเอาไปใส่ ดินเหนียวหรือว่าใส่ปูนปลาสเตอร์ก็แล้วแต่นะครับเวลาที่ สำลอกเทียนออกไปนะครับ หรือแว็กออกไปแล้วก็เอาโลหะใส่เข้าไปแทนเนี่ยพอทุบเบ้าออกมานะครับเขาก็จะตะไบแต่งนะครับเพื่อนๆลองดูร่องตะไบเนี่ยเขาก็จะตะไบแต่งเก็บชิ้นงานให้มันดีนะครับ ต้องบอกว่าลักษณะแบบนี้เกิดในพระเก๊ เพียบ นะครับเพียบเลย นะครับ ถามว่าพระแท้มีได้ไหมก็มีได้แต่ว่าเท่าที่เห็นนะครับไม่ค่อยพบเจอเนาะอันนี้1จุด จุดต่อมาคือเนื้อโลหะแบบนี้ เป็นเนื้อโลหะใหม่นะครับเพื่อนๆไม่ใช่เก่านะครับ ใหม่นะครับแล้วตามซอก ตามอะไรเนี่ยเขาทำการแต่งนะ ทำการแต่ง ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นสายที่ไม่ตรงกับที่ผมเล่นเนี่ย ที่เชื่อว่าเป็นพระแท้เนี่ยเพื่อนๆก็ไปเก็บตามสนามนะครับพระแท้ของเพื่อนๆเนี่ยก็จะมีเยอะเลยนะครับองค์ละ50 บาทนะครับซึ่งองค์นี้ผมก็เอามา50 บาท นะครับ เนี่ย ให้ดูนะครับเนี่ย แต่ถามว่า ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบพระในลักษณะแบบนี้นำมาห้อยเพื่อเป็นสังฆานุสติแก่ตัวเองเนี่ยผมก็คิดว่านำมาห้อยได้นะเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นเนื้อโลหะเนื้อโลหะก็ดีกว่าเนื้อ คือพระไม่แท้ที่เป็นเนื้อโลหะเนี่ยสำหรับผมยังดีกว่าพระ ไม่แท้ที่เป็นเนื้อผงนะครับเพราะเนื้อโลหะเนี่ยคือเรารู้ไงว่าเป็นโลหะ นะครับเป็นโลหะอะไรเป็นทองแดงทองเหลืองอัลปาก้านะครับเมกสิทธิ์เมกพัทอะไรพวกนั้นอ่ะ คือถึงไม่แท้แต่เป็นพุทธานุสติได้สังฆานุสติได้แล้วสามารถที่จะไป นำไปให้ หลวงพ่อหรือเกจิที่เรานับถือปลุกเสกให้ได้อีกนะครับก็กลายเป็นพระแท้ขึ้นมานะครับเมื่อผ่านการปลุกเสกแต่ทีเนี้ยพระไม่แท้ที่เป็นเนื้อผงเนี่ย ที่ผมพูดในหลายๆคลิปว่าผมไม่ชอบถ้าจะเช่ามาห้อยอ่ะผมไม่ชอบเพราะว่าเนื้อผงเราไม่รู้เอาผงอะไรเอาดินอะไรเอาเศษอะไรมาผสมให้เราห้อยไงนึกออกปะ คือถ้าเป็นพระ แท้เนี่ย จะต้องเป็นวัตถุที่เป็นมงคลนะส่วนใหญ่มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วล่ะ เขาต้องเอาวัตถุที่เป็นมงคล มาผสมเป็นมวลสารนะครับแล้วก็นำไปกดพิมพ์พระแล้วก็ผ่านการปลุกเสกมีพิธีกรรมที่แบบดูเข้มขลังนะครับคือนอกจากจะมีพลังจิตพลังงานของพระเกจิอาจารย์ที่อัดบรรจุลงไปในวัตถุหรือ วัตถุมงคลชิ้นนั้นแล้วนะครับมวลสารเนี่ยก็ยังเป็นเขาเรียกว่าไงอะ เป็นมวลสารที่ดีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือผมชอบแบบนี้ไงแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นพระ ไม่แท้แต่เป็น พวกเนื้อผงเนื้อผงนะครับเนื้อผง แล้วเอามวลสารอะไรมาผสมอย่างเงี้ยเราไม่รู้ไง มวลสารอาจจะแบบเป็นเศษอะไรก็ไม่รู้อะแล้วเรามาห้อยมัน ไม่ผมว่าไม่โอเคหรอกนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อนะครับ ตรงนี้ดูก้นนะ ก้นเนี่ยถามว่าการตะไบเก็บเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะร่องตะไบนะในพระแท้เนี่ยเวลาที่สาหรือสนิมขึ้นเนี่ยมันจะมีความเป็นธรรมชาตินะครับมันจะไม่ได้เป็นสีโปะๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้มันเข้มกว่าจุดอื่น นะครับซึ่งมันแปลกไหมทำไมมันไม่เข้มเท่ากัน นะ เห็นไหม เพื่อนๆลองไปดูก้นพระแท้ที่ผมมานำเสนอ ในคลิปนะคลิปอื่นๆอ่ะ มันจะไม่ได้มีลักษณะแบบนี้แต่ถ้าก้นพระปลอมเนี่ยเขาจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นสาหรือสนิมจริงๆแต่ว่ามันเป็น เขาเอามาโปะอะนะครับ เนี่ยมันเป็นสีเอามาโปะนะครับเพื่อนๆแล้วก็ถามว่ารอยตะไบนะครับแล้วก็รอยช่อชนวนที่ปรากฏแบบนี้ถามว่างานชิ้นนี้โอเคไหม ถือว่าดีแต่ยังไม่ดีมากนะครับแค่ดีดีเฉยๆนะครับ แต่งานของแท้เนี่ยเขาจะมีความเป็นธรรมชาติกว่านี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆบางท่านมาถึงจุดนี้นะครับถ้าไม่เห็นด้วยอย่าถามนะครับว่าเฮ้ยรู้ได้ไงคุณไปดูพระแท้ที่เขายอมรับกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสายสากลนิยมหรือสายอนุรักษ์นะครับ ก้นของเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นลักษณะแบบนี้แน่นอนนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมมีตัวอย่างนะแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะ นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ เดี๋ยวถ้าถึงเวลาเดี๋ยวผมจะทำคลิปพระองค์นั้นให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเทียบพระปลอมในทุก EP ให้ดูเลยว่าพระปลอมในทุก EP ที่ผมบอกว่าพระปลอมเนี่ยเขาจะเหมือนกันมันเหมือนกันจริงแล้วพระปลอมจะแตกต่างจากพระแท้จริงๆ นะครับ ก้นในลักษณะแบบนี้ไม่ใช่นะ ที่มีสีขึ้นแบบนี้ ไม่ใช่ มันเป็นของเทียมนะครับทำเทียมขึ้นมาไม่ใช่สาแท้ไม่ใช่สนิมแท้นะครับแล้วก็ลักษณะของการตะไบเก็บช่อเนี่ย ยังไม่เนียนพอนะครับ แล้วก็ดู พยายามจะให้ดูหลายๆจุดนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของผมเป็นครั้งแรกนะ ลองย้อนไปดูในหลายๆ EP ได้นะครับที่เกี่ยวกับคลิปรู้ทันพระเก๊นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ ข้อมูลที่มากกว่านี้นะครับ คือบางอย่างผมก็ พูดไว้แล้วนะครับ หรือก็อาจจะพูดข้อมูลให้มากกว่าใน EP นี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองดู ก้อนที่มันขึ้นนะครับตามซอกคอซอกรักแร้เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าก้อนจุดเดือดนะ ในพระแท้ก็มีพระเก๊ก็มีนะครับ แล้วก็อันเนี้ย เป็นข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆลองดู เสียงหัวขององค์พระนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันมีความเงาโลหะมีความเงา เพื่อนๆนึกถึงอะไรไหม เขาเรียกว่าอะไรนะว่าไข่ปลาวาฬหรืออะไรอะ เวลาเราไปเลี่ยมพระ อัดกรอบพลาสติกกันน้ำอะ แล้วที่ช่างเขาเอาไปหมุนๆนะ เอาไปหมุนๆให้มันๆนะครับคือ พูดยังไงเดีย คือของแท้เนี่ยผิวเขามันจะไม่มันขนาดนี้นะครับคือแต่ว่าของปลอมเนี่ยบางงานบางเกตนะครับเขาจะแต่งให้มันๆแบบนี้ให้มันคล้ายๆกับเป็นพระที่ผ่านการสัมผัสนะครับผ่านการสัมผัส นะครับก็เลยมีความเงามันแบบนี้แต่อย่างนี้ไม่ใช่นะครับเป็นโลหะที่ถูกขัดแต่งนะครับ เนี่ยผมไม่รู้ว่าใช่ไข่ปลาวาฬหรือเปล่า นะครับ แต่ว่าคล้ายๆกับงานจิวเวลรี่งานแหวนนะครับที่เวลาที่เขาจะขัดให้สวยนะครับขัดให้เงามันนะครับเนี่ย อันนี้เป็นลักษณะอีกอย่างหนึ่งนะครับของพระไม่แท้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมจะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับที่ เป็นนักสะสมพระในแนวนี้ก็อย่ามาโจมตีผมแล้วกันนะครับคุณอยากเล่นคุณก็เล่นไปนะครับเพราะว่ายังมีช่อง YouTube หลายๆช่องนะครับนำพระ เก๊มานำเสนอเป็นพระแท้เนี่ยคุณก็ไป ดูช่องไปสนับสนุนช่องแบบนั้นนะครับช่องผมก็เพียงแค่อยากจะ เป็นแนวทางสำหรับนักเล่นพระมือใหม่อีกแนวทางหนึ่งนะครับถือว่าเป็นทางเลือกเท่านั้นเองนะครับ ในวันนี้ผมจะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ที่ชื่นชอบในเนื้อหาแบบนี้ชื่นชอบให้ผมทำ คลิปนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับเพราะว่าทุกการกดติดตามทุกไลค์นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมที่ เป็นกำลังใจสำหรับผมเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ทำให้ผมมีแรงฮึดที่จะมาผลิตคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ผมก็สัญญานะครับที่จะพัฒนาคลิปให้ดีต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หาตัวอย่างมาเยอะๆนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ในโอกาสหน้าเนี่ยผมจะ มานำเสนอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก๊พระแท้พระทราบที่ไม่ทราบที่วัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังประเภทต่างๆด้วยนะครับ ในวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากครับ ขอบคุณครับ